พี่น้อง ตาอ่อนซ้อนหมักถั่วแห่พี่น้อง สิแก่ได้กินนำบ่ทัน หมักถั่วแห่พี่น้อง โอ้ยแนวนี้มันก็ เข้าท่าแล้วพี่น้องมื้อนี้บ่าวพรว่าสิเก็บไปตำพี่น้อง ตำ กินแซ่บๆมื้อนี้พี่น้อง แก้ส่วง หลังจากเลิกงานก่อนนะพี่น้อง นี่แหละแนวแก้ส่วงมื้อนี้ โอ้เป็นหลายอีหลีพี่น้อง กกก็บ่ใหญ่ดอกมีกกเดียว มันเป็นรกขนาดเก็บไปกิน จักเท่าไรเทื่ออะไรพี่น้องยังเป็นขึ้นมาเลย เฮ้อ เบิ่งนี่ มันสิแก่เลยพี่น้องกินนำบ่ทัน ผลไม้ พื้นบ้านเฮาได้นี่พี่น้อง หากินยากได้นี่ นี่ หากินยากมันมีเป็นบางพื้นที่เท่านั้นพี่น้อง บ่าวพรเอามาแต่บ้านเฮาพุ่นเนี่ยพี่น้องเอามาปลูกหลายปีแล้ว ยามมันแก่มันก็หล่นมันก็เป็นเลยพี่น้องคู่ปี ถั่วแห่พี่น้อง มาวันนี้พี่น้อง เก็บเอาไปตำนำกันพี่น้องวันนี้ ถ้ากินน้ำบ่าวพรเด้อพี่น้องแซ่บๆโลด นี่ บ่าวพรสิเก็บเอาไปตำพี่น้อง มาพี่น้องเก็บหมักถั่วแห่นำกันมื้อนี้ เป็นโลกดีพี่น้อง นะ สบายดีเนาะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุขสุขคน วันนี้ก็กลับมาพบมาพ้อกันคือเก่าเนาะพี่น้องมื้อนี้ บ่าวพรสิพาพี่น้องมาเก็บหมักถั่วแห่ เอาไปตำ กินแก่ซวงแซ่บๆพี่น้องมื้อนี้มาพี่น้องมาเก็บนำกันมื้อนี้ ลายเป็นลายขนาดพี่น้องตัวนี้ แนวแซ่บเลยพี่น้อง พี่น้องบ่าวพรก็เก็บมาแล้วแล้วบัดนี้ นี่ส่ำนี้ก็ว่าสิพอแล้วพี่น้อง ไปบัดนี้พี่น้องไปตำกันบัดนี้ มาพี่น้องบัดนี้ มาลงมือตำกันเลยบัดนี้พี่น้อง นี่ ตำบักพริกเรียบร้อย ต่อไปก็ ถั่วแห่พี่น้อง นี่บักถั่วแห่เอา ลงไปเลยพี่น้อง แล้วก็มะขามเปียกเนาะพี่น้อง
สิบ่เป็นภาพ
บ่าวพรสิให้แม่บ้านเพิ่นตำเนาะพี่น้อง แม่บ้านเพิ่นถนัด ใส่ชูรสลงไปพี่น้อง เครื่องปรุงมีส่ำนี้แหละพี่น้อง ขาดบ่ได้ก็คือปลาร้าเราพี่น้อง ปลาร้าแซ่บๆพี่น้อง อ่ะ ถ้ากินนำกันพี่น้องวันนี้ มาวันนี้พี่น้องกินตำหมกถั่วแห่นำบ่าวพร นี่บ่าวพรก็ตำเรียบร้อยเลยพี่น้อง เป็นจั่งใดสีสัน ปลาแดกล้วนๆพี่น้อง มามาพี่น้องมา แก้ส่วงยามเที่ยง ออนซอนหมกถั่วแห่หลายพี่น้อง โอ้ เข้าท่าพี่น้อง โอ้ แซ่บพี่น้องแซ่บ มันสิมีเสียงเรือรบกวนแหน่เด้อพี่น้อง เพิ่นซ้อมเรือเพิ่นสิแข่งวันอาทิตย์พี่น้อง อาทิตย์ที่มานี่แหละ โอ้ แม่บ้านเพิ่นมากินนำ เพิ่นเห็นบ่าวพรกิน เป็นตาแซ่บพี่น้องอดบ่ไหว <laughs> มันก็แซ่บอีกแบบหนึ่งพี่น้อง แต่ว่า มันอยาก
มันเข้าเครื่อง
อยากกลืนยากแหน่จักหน่อยพี่น้องเอ้ย
แข็ง
มันอยากแค้น คล้ายๆคือกินตำกล้วยตานีพี่น้อง โอ้ ส่วงคักพี่น้อง เข้าท่าเข้าท่า นะสำหรับคลิปนี้บ่าวพรก็สิเอาไว้ส่ำนี้ละพี่น้อง เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง สบายดี